สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 2 เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์เวียดูลิก้าผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอนก้าคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 2 เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกมซึ่งทางด้านอินเตอร์ตูคูนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านฮอนก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์ตูคูผลคืออินเตอร์ตูคูบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์1-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างอินเตอร์ตูคูกับทางด้านฮอนก้าทางเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านอินเตอร์ตูคูนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านอินเตอร์ตูคูนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านมาริฮามผลคืออินเตอร์ตูคูบุกไปชนะด้วยสกอร์0-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านอินเตอร์ตูคูนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้ที่ 50% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านฮอนก้านะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านฮอนก้านะพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอมซาเล่ผลคือฮอนก้าเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านฮอนก้านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ตูคูนั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่อินเตอร์ตูคูต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอนก้าผมมั่นใจว่าทางอินเตอร์ตูคูสามารถเปิดบ้านชนะทางฮอนก้าได้ด้วยสกอร์3-1 ครับผม แล้วมาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการไอร์แลนด์ พรีเมียร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฟินฮาร์ปเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบฮีเมียน คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 2 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางด้านฟินฮาร์ปนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านโบฮีเมียนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟินฮาร์ปผลคือโบฮีเมียนเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างฟินฮาร์ปกับทางด้านโบฮีเมียนทางเจ้าบ้านฟินฮาร์ปมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้ที่ 50% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านฟินฮาร์ปนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านฟินฮาร์ปนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านเฟียวิลผลคือฟินฮาร์ปบุกไปชนะด้วยสกอร์ 0-3 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านฟินฮาร์ปนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้ที่ 66.67% ครับผม แล้วมาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านโบฮีเมียนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านโบฮีเมียนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ F91 ดูเดนแกงผลคือโบฮีเมียนเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านโบฮีเมียนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้ที่ 0% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่ง 6 เกมนั้นนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปอย่างละ 3 วันนี้จากการที่โบฮีเมียนต้องบุกไปเยือนทางด้านฟินฮาร์ปและเนื่องด้วยในช่วงนี้ฟอร์มของฟินฮาร์ปไม่ค่อยดี และทางด้านโบฮีเมียนที่ฟอร์มค่อนข้างดี ผมจึงมีความมั่นใจว่าทางด้านโบฮีเมียนสามารถบุกไปชนะทางฟินฮาร์ปได้ วันนี้ขอฟันธงว่าโบฮีเมียนสามารถบุกไปชนะทางฟินฮาร์ปได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม ฟินแลนด์ ยัคโคเน่นผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง พีเค-35 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลูบิ 04 คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 2 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านคลูบิ 04 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พีเค-35 ผลคือคลูบิ 04 เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่าง พีเค-35 กับทางด้านคลูบิ 04 ทางเจ้าบ้าน พีเค-35 มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 100% เต็มเสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้าน พีเค-35 นะครับ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 4 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้าน พีเค-35 นะครับ พวกเขาบุกไปเยือนทางด้าน อีคินัส IF ผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้าน พีเค-35 นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 66.67% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านคูบิ 04 นะครับ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านคูบิ 04 นะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิปโป ผลคือคูบิ 04 เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านคูบิ 04 นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้ที่ 66.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้าน พีเค-35 สามารถชนะไปได้ ผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีม ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับผมทางด้าน พีเค-35 นั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่ พีเค-35 ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคูบิ 04 ผมขอฟันธงว่า พีเค-35 สามารถเปิดบ้านชนะทางคูบิ 04 ได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ